สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้วันที่สี่ตุลาคมฉลองนักบุญฟรังซิสแห่งอัสซิซี เป็นนักบุญที่ ทันสมัย จนถึงเวลานี้นะครับ ว่า เขาได้เลียนแบบพระเยซูเจ้า ได้แนบเนียนมากเลย และเขาได้เปลี่ยนแปลงโลก เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลังจากที่ รำพึงไปซะก่อนนะครับ ว่า ในบทอ่านบทที่พระวรสารเนี่ยพระเยซูเจ้า เวลาที่มีคนถามว่ารักเพื่อนมนุษย์นั้นรักอย่างไรใครเป็นคนที่รักเพื่อนมนุษย์แท้จริง พระเยซูเจ้าจึงต้องเล่าเรื่องของคนคนหนึ่ง ที่ถูกโจรปล้นและทำให้บาดเจ็บ จนเกือบจะเอาตัวไม่รอด ในวันนั้นก็ มีพระสงฆ์คนหนึ่งเดินผ่านมา เห็นเขาก็เดินหนี เณรคนหนึ่งเดินผ่านมาก็เดินหนีอีกเช่นกัน แต่เมื่อชาวสมาเรีย ซึ่งถือว่าเป็นอริกับชาวยิวเพราะชาวยิวถือว่าชาวสมาเรียนั้น เป็นคนเป็นข้าวนอกนา โอกาสที่จะเอาตัวรอดไม่มีไม่เหมือนเขา แต่วันนี้พระเยซูเจ้าจะพูดให้ฟังว่าใครกันแน่ที่ควรจะได้รับความรอดใช่ไหมครับ เมื่อเขาเดินมาเขาเห็นคนคนเจ็บก็เลยลงจากหลังลาแล้วก็มาเยียวยารักษาและอุ้มขึ้นหลังลาแล้วเอาไปฝากไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่ง เพื่อจะได้รักษา แล้วพระเยซูเจ้าก็ถามว่ารู้ไหมคนที่รักเพื่อนมนุษย์ที่แท้จริงนั้นเป็นใครในสามคนนี้ พวกเขาก็ทูลว่า คนที่แสดงความเมตตาต่อคนเจ็บ พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไปและทำเช่นเดียวกันเถิด นี่พระองค์ก็พูดกับพวกเราเหมือนกันว่า อย่าให้ความรักอยู่ที่ความคิด อยู่ที่พิอยู่ที่ริมฝีปากของเรา แต่ให้อยู่ที่กิจกรรม ส่วนในเรื่องบทอ่านบทแรกนั้นเราก็เห็นว่า โยนาตอนนี้ กำลังมีปัญหา เพราะว่าหนีพระเป็นเจ้าแล้วก็ขึ้นเรือ แล้วก็ไปนอนอยู่ใต้ท้องเรือ แล้วก็คิดว่าตัวเองปลอดภัยแล้วหนีพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าไม่เห็นแล้วแต่วันนั้นเกิดพายุแรงกล้าเรือจะจมเขาต้องทิ้งของทุกอย่างลงแล้วก็ เรียกทุกคนมาแล้วบอกดูซิว่าใครเป็นตัวซวยที่นำความ ซวยมาให้เนี่ย ในที่สุดก็ให้จับฉลาก และในนี้ก็บอกว่าฉลากนั้นตกแก่โยนา เพราะว่าเขาเป็นคนหนีพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้าก็เลย ก็เลย ทำให้เห็นเลยว่าเนี่ยคนที่หนีพระเป็นเจ้าเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ แล้วก็ เขาก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเขารู้แล้วล่ะว่าตัวเองนั้นน่ะถ้าเป็นอย่างนี้โยนผมลงไปในทะเลกันแล้วกัน พูดประชดด้วยแล้วก็พร้อมที่จะใช้โทษของตัวเองด้วย เพราะนั้น ในพระคัมภีร์ก็บอกว่าโยนาอยู่ในท้องปลาเป็นเวลาสามวัน สามคืน แล้ว องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งปลาให้สำรอกโยนาออกไป ไว้บนแผ่นดินแห้ง อันนี้เป็นอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันที่ว่าพระเป็นเจ้าให้โอกาสแก่โยนา ถูกกลืนเข้าไปในท้องปลาแล้วก็อยู่ในอยู่ได้สามวัน แล้วก็ถูกสำรอกออกมาไม่ตายนะครับ เนี่ย ก็เลยทำให้โยนาเข้าใจว่า เขาไม่ได้ใหญ่ แต่พระเป็นเจ้าต่างหากที่ใหญ่ ฉะนั้นการหนีพระเป็นเจ้า ก็คือ การทำลายตนเองนั่นเอง พี่น้องครับ การที่ พวกเรา พยายามที่จะ หนีเสียงมโนธรรม เวลาที่พระเจ้าเรียกให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่ง เราหนี หรือหนีความใฝ่ฝันของเรา ทั้งนี้เพราะเราคิดว่า พระเป็นเจ้าพูดลอยๆสอง เราก็ไม่สามารถทำได้ อย่างเช่นโยนาเนี่ย แต่พระเป็นเจ้าแสดงให้เขาเห็นว่าใครใหญ่กันแน่ ก็ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดให้พวกเราได้ เดินตามเสียงเรียกของมโนธรรมนะครับ ส่วนเรื่องของนักบุญฟรานซิสในวันนี้พี่น้องก็ทราบว่าเป็นนักบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของ สมัยเก่าและสมัยปัจจุบันนี้แม้แต่พระสันตะปาปา ซึ่ง ไม่เคยมีใครเอาชื่อของฟรานซิสมาเป็นพระสันตะปาปาเนี่ยเป็นพระองค์ครั้ง คนแรก ที่ เอาชื่อของนักบุญฟรานซิสมาเพราะ พระองค์เห็นว่านักบุญฟรานซิสเนี่ย แม้จะเกิด ก่อน พวกเราประมาณ หนึ่งพัน ปีเนี่ยแต่ตัวอย่างชีวิตของท่านนั้น ยังเป็น แสงสว่างให้พวกเราได้อยู่ นักบุญฟรานซิสเกิดที่อาซิซีในปี หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็บิดาก็ร่ำรวยก็เป็นพ่อค้าขาย เสื้อผ้า แบบชั้นหนึ่งแล้วก็ร่ำรวยมากอืม แล้วก็ การศึกษาเขาก็ไม่ได้สนใจที่จะเรียนเท่าไหร่หรอก เพราะว่าต้องการที่จะใช้เงินกับเพื่อนฝูง เป็นหนุ่มเจ้าสำราญ อืม ต่อมาก็เห็นว่าเออถ้าจะไปเป็นทหารเนี่ยจะได้รับเกียรติยศด้วยฉะนั้นจึงขอสมัครไปเมื่ออายุยี่สิบเนี่ย แล้วก็ไปรบในที่สุดก็ถูกจับเป็นเชลย และบิดาต้องไปไถ่ออกมาหลังจากสองปีนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่านักบุญฟรานซิสได้รับการเรียกจากพระเป็นเจ้า เมื่อกลับมาเนี่ยเขาป่วย แต่ว่า ต่อมาก็เห็นว่าเออนี่ยังจะมี การ สมัครไปเป็นทหารอีกก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าเขาต้องการชื่อเสียง แล้วก็ วันนั้นก็นอน แล้วก็ฝันว่า มีเสียงจากสวรรค์ บอกว่าให้กลับบ้านซะ ไปรับใช้พระเป็นเจ้า ไม่ใช่มนุษย์ฟรานซิสจึง เริ่มคิด ว่า เขา แสวงหาความสุข ความสนุกสนาน ความรุ่งเรืองฝ่ายโลกนั้น มันเป็นทางที่ไม่ไม่ถูกต้องแล้ว การภาวนาการที่ท่านท่านภาวนาก็นำท่านไปสู่ชีวิตที่ ปลดตัวเองจากทุกอย่างเหมือนกับพระคริสต์เจ้า แล้วก็ต้องนบนอบ พระองค์ อย่างที่ ท่านได้ยินในเวลาสวดภาวนาฟรานซิสเอ้ย สิ่งที่เจ้า รักและปรารถนาทางฝ่ายเนื้อหนังนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าที่ของเธอนะ ที่จะ ทิ้งมันที่จะเกลียดมัน ถ้า เธอต้องการที่จะรู้ใจน้ำใจน้ำใจของเรา และเมื่อเธอเริ่มสิ่งนี้ เธอก็จะเข้าใจถึงความหวาน และความน่ารัก ของ ชีวิตภายในนะครับ แล้วก็มาดูชีวิตภายนอกก็จะเป็นชีวิตที่ขมขื่น แต่ก่อนนี้บอกว่าเป็นชีวิตที่น่า แสวงหาตอนนี้มาดูแล้วก็เห็นว่าเป็นชีวิตที่ขมขื่นจริงๆไม่น่าจะเดินตาม แล้วก็หันมาหาพระเป็นเจ้า และจากกางเขน ที่อยู่ใน วัดแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าดาเมียโนอยู่ในทุ่งนาเป็นวัดร้างแล้วนั่นนะ พระเยซูเจ้าได้พูดกับฉันว่าฟรานซิสเอ้ย ให้ออกมา และ ไปสร้าง บ้านของเรา เสียใหม่ เพราะว่ามันกำลังจะล่มสลาย มันจะพังทลายแล้วฟรานซิสต่อมาจึงได้เข้าใจว่านี่ก็คือคำสั่ง ของพระเป็นเจ้าให้มาไม่ใช่ ซ่อมแซมโบสถ์วัดแต่ว่ามาซ่อมแซมพระศาสนาจักรคาทอลิก แล้วก็ ท่านก็มา ทาสีทา คือซ่อมแซมวัดไปด้วยทาสีของวัดนบุญสดาเมียโนใหม่ให้มันสวยงามขึ้น คราวนี้ ปัญหาของบิดาก็คือว่า ท่านไปขโมยเอาเสื้อผ้าของบิดามารดาแล้วก็เอาไปขายแล้วเอาเงินให้คนจนเนี่ย บิดาจึงได้ไปฟ้องพระสังฆราช พระสังฆราชก็ ก็ฟัง วันไหนพูดดูซิเป็นยังไงบิดาก็ฟ้องใหญ่เลยนี่นะว่า เนี่ย เขาผลาญเงินของพ่อของคุณพ่อเนี่ยมากของพ่อเขาเนี่ยมากมายเหลือเกิน เพราะฉะนั้น ในวันนั้นเป็นวันที่ มีมีความหมายมากเลยคือท่านถอดเสื้อของท่านออกเลย ให้บิดาแล้วบอกเอาไปเถอะครับ และให้จำไว้ว่า ก่อนเนี่ย ผมเคยเรียกคุณพ่อว่าคุณพ่อแต่ต่อไปนี้ผมจะเรียก พระเป็นเจ้าพระบิดาเป็นคุณพ่ออยู่ในพุทธสถิตอยู่ในสวงสวรรค์ หลังจากนั้นก็เริ่มชีวิต ของการ ดำรงชีวิตแบบสมถะแล้วก็ เป็นชีวิตที่สวดภาวนาแต่ก็ทราบว่า ไม่ใช่กระแสเรียกของตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงมา เริ่มก็ซ่อมแซมบ้านวัดของนบุญดาเมียโนซะก่อน แล้วก็ ต่อมาเขาก็ เชื่อในถ้อยคำของพระเยซูเจ้าที่ว่า จงไปประกาศพระวรสาร ประกาศพระราชัยสวรรค์ และอย่า หาเงินหาทองมาใส่ตัว แล้วก็ไม่ต้องมีถุงมีย่าม ไม่ต้องมีรองเท้า จุดเริ่มต้นของท่านในตอนนี้ก็คือไม่ใส่รองเท้าเนี่ย ไม่มีแม้กระทั่งไม้เท้าที่ ใช้สำหรับเวลาที่จะล้มมันมา ไม่ต้องใช้ และในปีหนึ่งพันสองร้อยเก้าเนี่ย ก็ได้ยินพระวรสาร แล้วก็ เข้าใจว่า พระองค์ต้องการให้ ท่านนั้นออกไปประกาศพระวรสาร ดูชีวิตหนึ่งก็เป็นชีวิตแบบ ฤาษีแต่ว่ามาดูแล้วก็เป็นชีวิตที่พระเป็นเจ้าต้องการก็คือให้ประกาศพระวรสารและการประกาศพระวรสารนั้นจะต้องเป็นคนยากจน นี้ ความยากจนของท่านเนี่ยดึงดูดหลายๆคน ลูกของคนรวยซะด้วยที่มาเป็นศิษย์ของท่านเนี่ยนะ มีอยู่ประมาณสิบคน ซึ่งฮือฮากันมากเลยบอกเฮ้ยลูกคนรวยเนี่ย มันทิ้งไม่ได้หรอกความร่ำรวยแต่ปรากฏว่าไปดำรงชีวิตธรรมะเหมือนท่านอยู่ใน ในโบสถ์ในในที่สถานที่ที่สลักหักพังแล้วนี่ครับ ฉะนั้นจึง มีการ ไปขอพระสันตะปาปา ได้อนุญาตให้ตั้งคณะ แต่พระสันตะปาปาก็บอกว่าเอ้ย มีแค่สิบคนอย่างนี้เหรอแล้วก็ดำรงชีวิตแบบนี้เหรอคงจะลำบากนะแต่กระนั้นก็ตาม ก็ ก็ลองดูว่า เธอเนี่ยจะสามารถที่จะดำรงชีวิตแบบนี้ได้ไหม คือพระองค์อนุมัติให้มีกฎ มีวินัย ด้วยวาจาของพระองค์แต่ยังไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับ แต่มาเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรปีหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบก็คือหลังจากนั้นประมาณสิบปี หลังจากที่ขอพระสันตะปาปามาดู มาเนี่ยมา ตั้งคณะใหม่นี่นะครับ แล้วก็ท่านก็ได้ตั้งคณะของท่านมีชื่อว่า เป็นคณะ brother ที่ มีความสุภาพถ่อมตนและเรียกตนเองว่า Friar Friars Minor Minor ก็คือพระดาน้อย ไม่ได้บอกพระดาใหญ่เพราะว่าพระดาน้อยนี่ก็คือน้อยจริงๆเป็นคนใจสุภาพถ่อมตน และจากนั้นก็สมาชิกก็ ออกไปประกาศพระวรสารไปทางเหนือประเทศอิตาลีไปทางใต้ประเทศอิตาลีและออกนอกประเทศอิตาลีอีก แต่งชุดสีน้ำตาลนี่แหละครับจนถึงทุกวันนี้พี่น้องก็เห็นว่า เนี่ยคณะนี้ก็แต่งตัวแบบนี้ แล้วก็ หลังจากที่ได้ขอพระสันตะปาปา แค่เก้าปีเท่านั้นน่ะ สมาชิกของท่านก็มีจำนวน ห้าพัน คน วันนี้ถ้าถามว่าเป็นอัศจรรย์ไหมเขาก็คิดว่าเป็นอัศจรรย์ ที่นักบุญฟรังซิส ไปพลิก โฉมหน้าของพระศาสนาจักร ที่ จะต้อง ทำให้เหมือนกับ พระเยซูเจ้าให้มากที่สุด ดังนั้นในวันนี้ก็ ก็ขอเล่าแค่นี้ก่อนยาวนิดหน่อยแต่ว่าก็ทำให้พี่น้องได้เข้าใจว่าคณะนี้ที่อยู่ในมิสสังทแรกของเรานั้นน่ะ เขาก็มีหน้าที่ เป็นพยานยืนยันถึงพระเยซูเจ้าแบบยากจน ทางผู้หญิงนั้นก็เป็น สมาชิกของ อารามชีลับ แล้วก็ทางผู้ชายนั้นก็เป็นคุณพ่อที่ดูแลสัตบุรุษทำหน้าที่ ประกาศพระวรสารอย่างที่นักบุญฟรังซิสทำขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ